เฮ้ยพวกแก
ไง
มันมีใบ
อะไร
มันมีใบแข่งเกมอ่ะ มันเป็นเกม O O P S อ่านว่าอะไรอ่ะ
อ๋อ
โอ้ชื่อเกมเนี่ยเงินรางวัลตั้งสามพันนู่นน่ะ
ฮะ สามพันเลยเหรอ
สามพัน
ใช่
เราลงแข่งไหม
เอา
ลงไหมล่ะ เอาดิ
ลง
เอาเอาสิ
เอาลงไหมล่ะเอาไหมเอาไหมล่ะ
เอาจะมีแค่สี่คนเอง
เออ
ไปชวนเพื่อนห้องห้องข้างๆไหมเพื่อนเขาก็เล่นเก่งเหมือนกันนะ
เหรอ ได้ได้ได้แกทักไปบอกเขาให้ด้วยแล้วกัน
ได้ได้ได้
อืมอืมโอเค
โอเค
ไม่มีการ
ไม่ไม่มันเข้าไปแล้วอะไอ้สัตว์ไม่มันอยู่ข้างในไอ้เหี้ยมันไปแล้วโอ้ย โอ้ยกูตาย
ก็แพ้เพราะเองนั่นแหละ ดูทำเล่นดิ
เอาแล้วเองก็ดูของตัวเองบ้างดิ เองดูสกอร์ตัวเองบ้างดิ
ไม่ไม่เป็นไรใจ
เดินเกมแม่งก็โคตรกากไม่อยากจะเล่นอีก
ใจเย็น ไม่ได้แค่เกมไม่เป็นไร
เอาเองก็ดูตัวเองบ้างดิ เองดูสกอร์ตัวเองบ้าง เองเองเองดูเองตายไปเท่าไหร่
ไม่ดูสกอร์ดิคิวแม่งก็ไม่ได้
ขนาดนี้ก็ไม่
พอก่อน
หยง หยงเป็นอะไรหรอเขาเห็นซึมตั้งแต่เช้าแล้วนะ
เอ้าทำไมเป็นซึมๆอ่ะ
เป็นอะไรหรือเปล่า
ห้องพยาบาลไหม
ไหวไหม
มีอะไรบอกพวกเขาได้นะเราเป็นเพื่อนกัน
ไหวไหมนี่ หรอ
จริงๆนะ
หน้าดูไม่ไหวเลยนะ
หยง
เล่นเกมแพ้เหรอ
เองเราว่า เราปล่อยให้ยงอยู่คนเดียวก่อนไหมเพื่อนน่าจะ
เขาว่าน่า
ไม่โอเคอ่ะ
ต้องการอยู่คนเดียวไหมเดี๋ยวแล้ว
หรอ
เดี๋ยวเราค่อยมากลับ
ไม่พาเพื่อนไปห้องพยาบาลอ่ะ
แต่เราค่อยกลับมาถามเพื่อนใหม่อีกทีนึงก็ได้เผื่อเพื่อนไม่โอเคตอนนี้เผื่อเพื่อนอยากอยู่คนเดียว
โยงพอมีเวลาจะคุยหรือเปล่านะแป๊บนึงก็ยังดี คือเขาอยากจะคุยเรื่องวันที่เราได้ เล่นเกมอะนะ เขารู้สึกว่ามันไม่ควรที่จะโมโหขนาดนั้นแล้วเขาก็ใส่อารมณ์มากๆด้วย เราก็ต้องขอโทษด้วยนะแหละเพราะว่าเขาก็อินด้วยเหมือนกันเขาก็ไม่ควรที่จะใส่ เขากลัวว่าเองจะได้เกลียดเขาหรือเปล่า ไม่ไม่เกลียดทำไมเรื่องแค่นี้เอง
คุยอะไรกันนะ
ทำอะไรกันอ่ะ
คุยอะไรกันหรอ
หายแล้วเหรอ
อืม คุยเรื่องเกมวันนั้นเฉย
อ๋ออันนั้นเหรอ
วันที่อารมณ์เสียนะ โอ้
มันเป็นแค่เกม
ยไม่เป็นไรหรอกเป็นเพื่อนกันอะ enjoy ไหมดิ
เพื่อนมันก็ต้องมีทะเลาะกันไหม
ไม่คิดมาก
ๆไม่เขาก็กลัวว่าเองจะแบบคิดมากไงเพราะว่าเขาพูดแรงเกินไป
เพื่อเขาไม่คิดมากอยู่แล้ว
ไม่เพราะเขาไม่คิดมากหรอกมันเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบ
เออ
ว่าเป็นเพื่อนกันแบบว่าคำพูดแรงๆเราก็พูดออกมาได้เสมอเราไม่คิดมากอยู่แล้ว
เขาขอโทษนะยังไง
ไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร มากอดกอดกันโอ้ กอดกอดกันโอ้นะไม่เป็นไร
ให้กำลังใจ
เราเป็นเพื่อนกันไม่เป็นไร